ชยาสนากตาโพธาเชตวามาราสวานา จตุสัจสัพพังรสังเยปิเวงสุนาราสะพัดตานหังกะราทโยาุทธาเทเวสตินายกาสสะเพปปเตทิตามายหังมาตเกเตโมเนสราเสเสปเตทิตโตไมหังปวทธรรม อันวิโลกจจเนสังขอปาเตติตโตไยหังโอเรสาภคุณาการ เนกอนทานยอเป็นทิพาคาดสเมงบ่อคาดลานโดนจาวางมะแขทาเขนเนสวันเอไมฮังอาสงานานธารมุโรกาสปอร์จมหานา มออภาสงวามาโสตะเกแกสันเตเนเทพาคาสเมงสริยวัปปพังกะรรนเเสนโนสิริสามปานโนสอพิตต์มุนปงขาบอโมารกาสโปแทรมาเฮเสเจนตวาตะโกสหม ว่าท่านเลนิจังปะเตทางเศรษฐนารอปนนออังโคเลมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเลเถระปาจิยเมชาตาณลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเถระเวจิตาชินสาวกเอศ

ta càngá cha Khan và cho tôi sinhàg mẹ Anô lấy mà là càng khăn thamò ra bà tan cha taị và ta càng Na na và ra sáng shaft Kara lang katawa tapitan desan catata hangi raca ตันเชนเตนชะสาวสตโตเมสเกเจนะสัทธาสาพพุตปันชเรชินปันชรมาชังเฮวิหารันตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตุมงสาพเพเตมหาบริสาสภาเยเจวามันตอโสขตอสุราคชินา นุภาเวนะจิตปาทวรรมานุภาเวนะจิตาริสังโ์สังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิตตจาราเมชนปัญชเรติ